นี่นะ พายุพัดทางผิดทางผิดแล้วจะออกยังไง
อายุพัดแล้วจะ
คุณต้องการหา หาทางออกใหม่ เออ แล้วยังไง The lock on the back หากำแพงข้างหลัง โอ้โหพังง่ายจังเฮ้ยทำไมหินมันดันง่ายจังครับ อ่าซ้ายขวา โอ้โห ให้เลือกเลยเหรอ ขวาร้ายซ้ายดี อ่า ขวาไหมเออขวาก็แล้วกัน เสียเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อือหือ โดนจนได้ เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายจริง ซ้ายไม่โคตรจะดีเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าปลากั้วนะ ปลากั้ว ขอปลากั้ว ขอล็อก ขอปลากั้ว ขอปลากั้ว ขอเปรี้ยวหมี คือตรงนี้มันจะสุ่มนะครับ มันจะสุ่มเป็นอ่า อะไรบ้างวะอ่ะอ๋อ เขาวงกตแล้วก็จะมีหมีวิ่งไล่กัดเรา ซึ่งถ้าคนเลือดน้อยนี่จะไม่รอดเลย เฮ้ย เกือบจบไม่ได้ แล้วก็จะมีเป็นน้ำท่วม ปลากั้วน้ำท่วมฟอร์ดอย่างกับ Ford Escape อะไรประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้จบเลย ทีนี้จบเลย โอ้โห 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 เฮ้ย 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 อย่าปิง อย่าปิง อู้ เกือบไปเมื่อกี้ปิงแดก อู้ รอดแล้ว รอดแล้ว เย้ เสียเลือดนิดหน่อย Easy ใช่แล้วเพื่อน easy มากๆเลย Oh no my friend เพื่อนตายครับ เพื่อนตายหนึ่งนะเออ น่าเสียดาย โอ้ I'm still อะไรฉันยังมีชีวิตอยู่ What โอ้ไอหมอนี่ โอ้ย ก็นี่ โอ้โหจะปิดทำไมเนี่ย ไม่ปิด ตัวสีเหลืองเป็นฮีโร่เขาไปเอาตะกร้าให้นะครับ ทำให้ผมยังอยู่รอด เออเมื่อกี้ I'm still อะไร มีชีวิต ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังมีชีวิตอยู่แล้วเราลองตามรอยเลือดไปโอ้โห โอ้โหเห็นอะไรบางอย่าง โอ้โหขาปีศาจปะครับเนี่ย ขาปีศาจ ขาดค่ะโอ้โหขาปีศาจขาดน่า น่ากลัวมากเลยขาปีศาจขาด สยองสุดก็ไอ I'm still อะไรเนี่ยแม่งฉันยังมีชีวิตอยู่โคตรสยอง อ่าเป็นผมผมผมไม่นอนอะ <laughs> ผมนอนผมยอมนอนข้างนอกเอาดิยอมนอนข้างนอกเต็นท์อะเจออย่างนี้นอนนอกเต็นท์ไม่กลับบ้านแล้วครับ ไม่อยู่ข้างในหรอกข้างในเดี๋ยวมาพามาจากไหน โอเคครับ จากจากอ่าไฟคลิปที่หายไปผมจำได้มันจะมีคนถูกลักพาตัว แล้วเราก็ต้องไปช่วยแล้วเมื่อกี้เสียงหาอะไร เราต้องไปช่วยครับผมอันนี้เราต้องไปช่วยคนหนึ่ง จะมีคนหนึ่งถูกลักพาตัวซึ่งถ้าเป็นผมนี่ซวยโคตรๆ แต่ผมอยากให้หมอนี่ห้าโอ้นานา สวดมนต์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอุ๊ไม่โดนเบคอนดุ อืมเบคอนอ่ะไม่ฟาวแม่งเลยไหม เงี้ยว ไม่ไม่หาได้ไหมเบคอนนี่อยู่ตรงไหน จำต้องหาดู อ๋อนี่ชื่อเต็มของไอหัวเบคอนน่ะเหรอ เฮ้ยทางนี้เฮ้ย อ้าว วิ่งกลับอย่างรวดเร็วพ่อ ถ้าจำผิดถ้าถูกช่วยแล้วเดี๋ยวฝนจะตกนะผมว่าจะใช้ทางนี้เพื่อนมาดิ อ่ะนี่ไงรอยเลือดตามรอยเลือดไปอ่าเจอแล้ว ตรงนี้คนใครใครเจอ โอ้ฝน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  ไอหัวเบคอนแล้ว แสดงว่าตรงนี้อ่ะอ่ะอ่ะ เขตความมืดกำลังมาหาที่สูงอ่ะนี่ไงเจอแล้ว เขาบอกเขตความมืดมาไม่รู้อ่ะน่าจะทางนี้ละมั้งเนี่ยที่สูงที่สุดคืออยู่ด้านหลังเต็นท์สีฟ้าพอดีนะครับ เพื่อนไอหัวเบคอนตายเย้หัวเบคอนเอ้าเพื่อนเพื่อนไอ้หัวกระต่าย เพื่อนเกือบตายแล้ว อ่า จากผมก็เคยดูคลิปคุณ Thanks for watching กับอ่า ท่านแบงกาโมมาแล้วนะ อ่า ซึ่งพอถึงตรงเนี้ยแบงกาโมอ่ะ ได้ตอนแรกมาถึงปุ๊บเหลือคนเดียวไง ก็เลยตาย แต่ตอนแต่พูดง่ายๆคือมันต้องเหลือสองคนถึงจะได้ ending ถ้าเหลือคนเดียวก็คือตาย แล้วก็รู้ พอมันมาจะน้ำนำมาจากไหนเนี่ย อู้ โอ้ my god โอ้โห แบบไม่มีขาด้วยนะเดินมา เอ๊ะเดี๋ยวหน้าตาสยองกว่าเดิมไหมเนี่ย ไม่พระอาทิตย์ นั่นไงทำไมมันโจมตีแต่ตอนกลางคืน มันแพ้พระอาทิตย์ สมควรแล้ว แกโจมตีเรา แก ลักพาตัวคนเราแล้วก็วางยาพิษ ฉันไม่ได้ทำ ฉันต้องการ ช่วย ฮะ ต้องการช่วย อะไรอ่านไม่ทันอ่านไม่ออกอะ <laughs> ไอคูซึเล็บ ฉันไม่อยากให้ใครโดนฆ่าโดยฆาตกรหรอ ฮะ เดี๋ยว person ฉันฆ่า ในกลางคืน เอา to get you และฉันไม่วางยาพิษใคร ฮะ ถ้าคนนี้ไม่ได้วางยาพิษแล้วใครอะ ใครวางยาพิษ อ้า บอกทีฮีโร่ของเราเขาเป็นฆาตกรมาตลอด ฮีโร่ของเราเขาเป็นฆาตกรมาตลอด ไม่ ฆาตกรค่ะค่ะฮีโร่เป็นฆาตกร ฮีโร่ของเราเป็นฆาตกรมาตลอด ไม่นะ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป camping ในเกม Roblox นะครับผม อ่า เป็นฉากจบที่ sad อยู่นะ <laughs> แต่เกมถามว่าดีไหมทำไม่ดี ไอ้ตรงฆาตกรเหมือนจะสุ่มเหมือนกันนะ เพราะคลิปที่ไฟคลิปที่หายไปผมได้เป็นฆาตกรไงตอนนั้นเหลือสองคนพอดีด้วย <laughs> โอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่ชอบและกดติดกด กระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ